ใครเป็นไมเกรนบ่อยๆ มีไหมคะ นอนไม่หลับพลิกตัวไปมาตื่นมาก็ยังรู้สึกอ่อนเพลียทั้งๆที่นอนไปเยอะ หรือเป็นตะคริวอยู่เรื่อยๆเนี่ยใช้ชีวิตลำบากใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าถ้าเราเข้าใจสาเหตุของอาการเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถจัดการแล้วก็ดูแลตัวเองให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้เลยค่ะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ จริงๆแล้วสาเหตุหนึ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกันเลยนะ นั่นก็คือการขาดแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแมกนีเซียมก็เป็นไปได้ค่ะเพราะแมกนีเซียมเนี่ยถือเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญ และก็จำเป็นต่อกระบวนการทำงานของร่างกายหลายด้านเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการนอนหลับนะคะ ในเรื่องของ blood flow ในสมองสำหรับไมเกรน ช่วยในการซ่อมแซมดูแลกล้ามเนื้อนะคะ การหดคลายของกล้ามเนื้อ หรือว่าการเป็นตะคริวในขณะที่นอนหลับ จะช่วยให้เราตื่นมาเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากขึ้น จากการที่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับการพักผ่อนแล้วก็ซ่อมแซมฟื้นฟูอย่างมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นแมกนีเซียมเนี่ยถือเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่อาจจะสามารถช่วยดูแลอาการเหล่านี้ได้ค่ะ อย่าง MSP Magnesium Complex ตัวนี้เลยค่ะ เขาได้ทำการ rebrand ใหม่นะคะ จากชื่อเดิม ที เอช พี เป็น MSP Miracle Siam Product เพื่อมาตรฐานที่ดีกว่าเพื่อให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น จุดเด่นมากๆของตัวนี้เนี่ยคือเขาใช้แมกนีเซียมถึง ห้า ฟอร์มนะคะ ที่ครบจบในเม็ดเดียว ซึ่งออกแบบมาให้ดูดซึมดี พกพาง่ายและปลอดภัยทุกเม็ดค่ะ ซึ่งแมกนีเซียมทั้ง ห้า ฟอร์มนี้นะคะ จะสามารถครอบคลุมทั้งการดูดซึมและการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายให้มากขึ้น อย่างแมกนีเซียม bisglycinate ตัวนี้เนี่ยดูดซึมดีมากๆ เหมาะกับคนที่เครียดนะคะทำงานเยอะวิตกกังวลเยอะใช้สมองเยอะ และช่วยให้หลับลึกหลับสบายหลับอย่างมีคุณภาพนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขายังอ่อนโยนต่อกระเพาะด้วยนะคะ ไม่ทำให้ท้องเสียค่ะ อย่างที่สองแมกนีเซียมออกไซด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้แมกนีเซียมที่เข้มข้นสูง จะช่วยเสริมแร่ธาตุโดยรวมนะคะ และยังช่วยในเรื่องของการขับถ่าย ใครที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายยากเนี่ยตัวนี้ดีเลยค่ะสามแมกนีเซียม amino acid chelate ช่วยในเรื่องของการตึงเครียดของกล้ามเนื้อเนี่ยให้ลดลงนะคะ ให้กล้ามเนื้อมีความ relax มากขึ้น และยังทำให้รู้สึกสมองปลอดโปร่งมากขึ้น รู้สึก fresh มากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้นอนหลับได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ สี่แมกนีเซียมซิเตรตนะคะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อนะคะ ลดการเกิดตะคริวบ่อยๆ และฟอร์มสุดท้ายคือแมกนีเซียม malate นะคะ ฟอร์มนี้เนี่ยจะสามารถช่วยเพิ่มพลังงานระดับเซลล์ เหมาะกับคนที่รู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกไม่สดชื่นนะคะ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยจะช่วยทำให้อาการปวดตึงปวดเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีมากๆเลยค่ะ ที่ยูชอบอีกอย่างนะคะ คือเขาทำมาในรูปแบบของ hard capsule ในแผงที่แยกเม็ดมาด้วยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพ แล้วก็ป้องกันความชื้นได้ดีทำให้พกพาได้สะดวกคุมโดสในการกิน หนึ่ง เม็ดต่อวันนะคะ การทำแพ็กเกจแบบนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมคุณภาพได้ดีกว่าแบบขวดเยอะเลยค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของมาตรฐานการผลิต ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาตรฐานการผลิตและผลิตภัณฑ์ตามมาตรฐานสากลเลยค่ะ ทั้ง อย. จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ก็ทำให้มั่นใจทั้งเรื่องของความปลอดภัยและคุณภาพที่ดีเลยค่ะ กินไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องการปนเปื้อนใดๆเลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังเผชิญปัญหาไมเกรน นอนไม่หลับรู้สึกอ่อนเพลียนะคะ หรือว่าเป็นตะคริวบ่อยๆ ลองเสริมแมกนีเซียมที่ดีให้กับร่างกายดูนะคะ เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันแบบชัดเจนเลยค่ะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับร่างกายของเรา ดูแลใส่ใจแล้วก็ทนุถนอมร่างกายของเรานะคะ ด้วย MSP Magnesium Complex ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ดีค่ะ แล้วก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ ใครสนใจเนี่ยก็ดูที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยค่ะ